ชื่อร้าน Mango station at pattaya ค่ะ เปิดมาได้ปีกว่า ปีกว่าแล้วค่ะ ก็ตอนนั้นมันเป็นช่วงโควิด โควิด แล้วก็พอ พอรู้ว่าประเทศจะเปิด หรือว่ามี นักท่องเที่ยวกำลังจะเข้ามาค่ะ กำลังจะเข้ามาก็เลยลองมาทำดูก่อน อันนี้จะเป็นสายพันธุ์แก้วขมิ้น หวานหอมนะคะ ก็จะมีสายพันธุ์น้ำดอกไม้ด้วย คือเราจะจำหน่ายเป็นมะม่วงตามฤดูกาลค่ะ มีอันไหนก็เอามา เป็นข้าวเหนียวมูนทำเอง แล้วก็ใช้กะทิสด เป็นราคาถ้าเป็นกล่องเล็กแบบพรีเมียมก็จะเริ่มต้นที่ แปดสิบ แล้วก็จะมีอีกไซส์ เอ็ม ก็จะเป็นราคาอีกราคา สองร้อยสิบเก้า บาท อีกราคาหนึ่งก็เป็น เอ็กซ์ แอล จะเป็น สองร้อยห้าสิบเก้า บาทค่ะ
นอกจากร้าน Mango Station จะมีข้าวเหนียวมะม่วงแล้วนะคะ ยังมีเมนูจานหลักที่หลากหลาย เป็นอาหารตามสั่ง รสชาติดีค่ะ มีก๋วยเตี๋ยวเป็นก๋วยเตี๋ยวโบราณบ้านแฝด ก๋วยเตี๋ยวต้มยำ ก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟ ตลอดจนเมนูที่ขึ้นชื่อสำหรับชาวต่างชาติอย่างผัดไทยกุ้งสด และต้มยำกุ้งรสจัดที่เสิร์ฟมาแบบร้อนๆแบบนี้เลยค่ะ
ค่ะ เข้ามาทานอาหารที่ร้านนั้นเลยครับ ก็จะมีพวกก๋วยเตี๋ยวโบราณด้วย มีก๋วยเตี๋ยวโบราณน้ำใส ก๋วยเตี๋ยวต้มยำ เอ่อ เย็นตาโฟ มีอาหารตามสั่ง ต้มยำ ซีฟู้ด มีด้วยค่ะ อ๋อ ร้านเราอยู่ตรง เอ่อ ถนนพัทยาใต้ สี่แยก เอ่อ วัดชัยค่ะ สี่แยกพัทยาใต้เลย แล้วก็เบอร์โทรก็ ศูนย์เก้าสอง สามเก้าศูนย์ เก้าสามหกเก้า ค่ะ